สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC นี่มาเบิ่งพ่ออูดเฮ็ดกับข้าวค่ะ พ่อครัวใหญ่
มาพี่น้อง
สวัสดีค่ะ มาแล้วหนึ่งท่าน เป็นกำลังใจให้พ่ออูดค่ะ พ่ออูดกำลังเฮ็ดกับข้าว สบายละเท่านี้แม่ขาย มีคนเฮ็ดให้กิน
บ่ยากเลย
ฮะ
บ่ยากเลย
บ่ได้ยากเลย พ่ออูดลาวเฮ็ดกับข้าวแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวแซ่บตัว
โอ้ มีดเนี่ยมันเป็นอหย่าง
ต้มปลาค่ะ ต้มปลา ต้มปลาเพิ่นไปหามานั่นล่ะค่ะ มื้อนี้พ่ออูดโชว์ฝีมือค่ะ พ่อครัว แล้วต้มปลาแซ่บแซ่บ
ต้มได้กับปลานั่นแหละครับ ต้มปลาแซ่บอย่างเดียว
ถ้าบ่แซ่บเดี๋ยวเพิ่นสิบ่เฮ็ดให้กิน ต้องว่าแซ่บค่ะ
นี่ก็ต้มปลาแซ่บอย่างเดียวครับ อย่างอื่นบ่แซ่บ
อย่างอื่นเฮ็ดบ่แซ่บ แซ่บซุอย่างนั่นล่ะ ถ้าเฮ็ดให้กิน
นี่
ถ้าว่าบ่แซ่บเดี๋ยวเพิ่นสิบ่เฮ็ดให้กินพี่น้อง นั่งถ่าคอยกิน <laughs> พ่อครัว พ่อครัวมื้อนี้เข้าครัวเองค่ะ มื้อนี้บ่ได้ไปหาปลาแล้ว หามาตั้งแต่ เอามองไปใส่ไว้ตอนกลางวันค่ะ
เอาตะไคร้
แล้วตะไคร้ ปลาแบบว่าแม่ไข่ก็แยกปลาไว้ค่ะ แยกไว้ถ้าต้ม นี่ เดี๋ยวเพิ่นเตรียมเครื่องอยู่ค่ะนี่ หม้อ เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่ง แต่บ่ทันได้ใส่ปลาดอกค่ะ นี่ โอ้ เหลืองอุยหุยเลยพี่น้อง ใส่ขี้หมิ่นนำ เหลือง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆ ต้มปลาพ่ออูด นี่ค่ะ ปลาบ่ทันได้เฮ็ด แม่ไข่บ่ทันได้เฮ็ดก็เลยเอาไว้ก่อน นี่ปลาเพิ่นไปหามากลางวันนี่ค่ะ เอาให้เบิ่งอีก นี่ ไปหามากลางวันนี่แหละค่ะ ใส่หม้องไว้ก็เลยไปยามมา พอได้กินอยู่ค่ะ พอได้อยู่ได้กินอยู่นี่ เดี๋ยวแม่ไข่ก็สิเฮ็ดตากแน่ เหลือนั่นก็เฮ็ด ปลาเด็กค่ะ เฮ็ดตากแน่เฮ็ดปลาเด็กแน่ไว้แต่ทอดกินกับตำบักหุ่ง บ่ค่อยหนาวค่ะ อากาศบ่ค่อยหนาว ตอนนี้พ่อครัวใหญ่เพิ่นไปเก็บ ตะไคร้อยู่ค่ะ ตะไคร้ก็ปลูกไว้ ปลางามบ่มาเอาไปปิ้งเด้อพี่น้อง ถ้าได้ไปหาก็พอได้กินอยู่ค่ะปลา แต่ว่ากุ้งบ่ได้ไปใส่ค่ะ กุ้งบ่มีเวลาเลยบ่ได้ไปใส่ มื้อนี้ยากพาเด็กน้อยไปเล่นน้ำ ก็เลยค่ำแน่ก็เลยบ่ได้ไป พ่ออูดก็ไปยามมองมา ก็เลยบ่ได้ไปใส่ถ้าใส่ก็พอได้กินค่ะช่วงนี้กุ้งก็ถูกดีค่ะ ถูกหลาย ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวปลากระถือม่องพุ่นนะ กุ้งกระถือกอยู่ค่ะถือกหลายพอได้กิน อากาศก็ บ่หนาวค่ะ ยุงก็หลาย ยุงเริ่มมาแล้วค่ะบ่มีลมยุงก็มา พ่อครัวใหญ่เพิ่นมาแล้ว ให้เพิ่นโชว์ผู้
เด้อพี่น้องเอ้ยกินตำ ต้มปลา
กินต้มปลาพ่อครัวใหญ่ค่ะ
นี่ครับนี่เลย
ใหญ่ละเนาะพ่อครัวใหญ่ อันนี้แม่ครัวน้อย แม่ครัวก็สิทากิน ให้พ่อครัวเฮ็ดให้กิน
ปลามันเอาออกไปอันนี้ละติเจ้า
ปลาหยัง
ปลาได้ไหม
ปลาอยู่ไส ในตู้เย็นนะจะเอาออกมา
นี่
โอ้อันนั้นใส่เลยเดี๋ยวมันก็ละลาย
เหรอ
แม่นใส่ในน้ำให้ตะหม้อฮ้อนก็ใส่โลด อย่าเพิ่มไปเด้อพี่น้องถ้ากินต้มปลาก่อนยังค่อยไป
ไปใส่
แล้วเพิ่นสิออกไปทางอื่นเนาะ
อุ้ย
<laughs>
มึงข่อยยังหลุดเนียงว่ะ
อิหยัง
เครื่องข่อย
มากินต้มปลากับพ่ออูดก่อนจะค่อยไป บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ
กูบ่เปิดเสียง
แกงอยู่เพิ่นแนมเห็นอยู่
เอ๊ะเปิดไม่กินบ่ เอาแล้วจังนอน เอาเลย ทำกันก่อน
เชื้อเพลิงเฮาก็หลายค่ะ <laughs>
ปลาไงอยู่หรอก
ปลาบักใหญ่
นู้นเปิดแฟลชให้
ก็ ใส่
นั่นเพิ่นบ่เห็น
ยันเพิ่นมืดติ กดตัวนี้นะแล้วกดเข้ามาเลยอ๋อ
นี่ เอิ้น
แจ้งบ่พี่น้องแจ้งดีบ่
เปลี่ยนแล้ว
แจ้งแล้ว บ่ใครหนาวหรอกค่ะอากาศ
ไปกับที่เพื่อน ตำไผ่ก่อนมันบ่เดือดว่ะ มันบ่ค่อยเดือด ตำเครื่องใส่อีกก่อน
เดือดเดือดจังค่อยมันแสบแม่นบ่ เผ็ดเผ็ดแน่
เผ็ดๆนี่
อุ้ยมื้อนั้นเจ้าต้มแซ่บอยู่ ต้มใส่หยังใส่บักนาว อุ้ยบ่ได้เก็บบ่ได้เอามดแดงเนาะข่อยว่าข่อยสิเอาขยะไปถิ่มข่อยว่าข่อยสิไปเอามดแดงนำก่อน หน้าใสแล้วพ่ออูดว่าเหม็นฉี่พี่บัวพี่บัวพ่ออูดมาล้างก็ล้างบ่ออกเพิ่นว่า พี่บัวฝากร้อยไว้
ขาดเนาะ
<laughs> ต้มปลาค่ะพ่อครัวใหญ่ต้มปลาค่ะมาเด้อค่ะมากินน้ำกันอย่าเพิ่มไปเด้อพี่น้องนี่ถ้ากินต้มปลาก่อน
นี่ก็ทุกแล้ว
เดี๋ยวก็สุกแล้วพ่ออูดว่า <laughs> มื้อนี้รอใส่ผัวค่ะเพิ่นต้มปลาแซ่บแซ่บ
เนี่ย หาบ่หลาย
สบายแล้วแม่ขายนี่บ่ต้องได้เฮ็ดกับข้าวแล้ว แต่ใส่พ่ออูดเฮ็ดให้กินซุมื้อ
เนี่ยต้มปลาแล้วเทกิน ลาบงัว
บ่ทันฮู้ค่ะ อาจจะบ่ได้ไปดอกค่ะ
ไปไส
เพิ่นว่าได้ไปกินข้าวบ้านน้องดาวบ่
บ่ได้ไปบ่มีเมนู
บ่มีเมนูมื้อนี้ อยากกินเฮียนไผเฮียนมันไปก่อน
ไปสมือกับยายเพิ่น
อยากอายเพิ่น
ไปกินแตะน้ำเฮียนเพิ่น
<laughs> พ่ออูดว่าล่างกับบ่หล่นค่ะ ขี่พี่บัวฝากไว้แน่นดีขนาดค่ะ ทั้งกิน
เออ
<laughs>
เนี่ยเดือดจังซี่
พ่อครัวใหญ่ค่ะเฮ็ดเอง
จัดจัด
ต้มปลาค่ะพี่น้อง มามา
ไปปลาที่ผม
ห่อนละติหอมละค่ะ หอมแล้ว ใบกะเพรา อันหัวคาเจ้าเดี๋ยวออกมาบ่หัวคาอยู่ในถุงหัวคาข้างในอะ
ไปแล้ว
นั่นแหละใบกะเพราข่อยเก็บไป
นี่บอกก่อน เราสิกินน้ำบ่ได้
เป็นอย่างเผ็ด
มันแดงแห้งพุ่น
<laughs>
นี่พอดี
พอดีแล้ว
ปลาเพิ่น เที่ยวมันด้วยนะ
โอ้ยก็แยกว่ะเนาะ ปลาจะใส่หมดปานนั้นบ่
เอาตัวนี้ก็พอ
เออเอาตัวนั้นน่ะตัวนั้นก็เคยแม่น้อยแต่นั้น
ด่างอยู่ตัว
นี่ค่ะปลา ปลาก็เก็บคัดออกไว้ค่ะเมื่อคืน ไว้ถ้าต้มแยกแต่เนื้อปลาเนื้อ ที่บ่ใครมีกลางนะคะถ้าเป็นปลาขาวก็ต้มเวลาต้มก็มันจะ
ตัวนี้หลายมือเลยนี่
กลางหลาย นะถ้ามันบ่คือก็สิอันนี้
นี่ก็หลายมือแล้ว
อย่ามันอ่อนมันนิ่มติ
ตัวนี้ใหม่ๆอยู่
เอาไปถิ่มใส่กันเฮ็ดหยังนะคะมันบ่คือก็ เฮ็ดปลาแดกตัว
นี่ตัวนี้ เอาต้นเฮ็ดรถ
เดี๋ยวโอกเฮ็ดปลาแดกก็เฮ็ดปลาแดกไว้ถ้ากิน
ตัวนี้มันหลายมือแล้ว บ่แตก
ใส่ช่องฟิตแต่มันก็บ่ค่อยฟิตบ่ค่อยเย็นแห้ง บ่ได้เอียบเกียจักหน่อยเพราะมันบ่อันนั้น
เออกินแต่ปลาเนื้ออ่อนเลย
ปลาเนื้ออ่อนปลาบ่มีกลาง นี่ค่ะเบิ่งหม้อต้มพ่ออูดก่อนค่ะ
แดงก็คือ
คลุกรสดีทอดแม่นค่ะ โอ้เจ้าคือสิเผ็ดแท้
ตักออกแล้ว
ฮะพริกแดงซื่อๆ
แดงก็ซื้อมาเผ็ดออก
เอา ใส่หมดนั่นโอ้กินสองคน เต็มหม้อเลยค่ะ ช่วงนี้ก็อาจจะกินแต่เมนูปลาแน่ค่ะ แต่กระแสบคือเก่ากินยามใดกระแสบค่ะ
เดี๋ยวตัวตามผมตัว
ต้มสดน้ำมันจะใส่น้ำหลายติให้พอดี อย่าไปถ่วงเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิบ่เฮ็ดให้กิน เป็นตาแสบบ่ต้มปลาพ่ออุด
พอดี
หม้อบ่ทันฮ้อนปิดฝาหม้อให้มันฮ้อน
กินมันเลย
มามาพี่น้อง กินต้มปลา ฝีมือพ่ออูด
บ่แต่อันนี้เอาไปตู้ใส่ มะนาว ตู้เก็บ
บักนาวยังบ่
ตั้งแล้ว
กินซุมือค่ะปลากินได้ซุมือก็ชอบอยู่ค่ะ
ลูกเรือ
ต้มกินบ่เบื่อพ่ออูดเพิ่นก็บ่เบื่อ ต้มแน่ทอดแน่นึ่งแน่ กินได้สุขภาพค่ะ นี่ก็สิเอาไว้ถ้า ตากแดดแน่ ตัวใดน้อยๆก็สิเอาเฮ็ดปลาแดกค่ะ เฮ็ดปลาแดกไว้ถ้ากินดนๆปลาแดกก็แม่ขายก็ต้องเน้นเข้มแน่จักหน่อยถ้าบ่เข้มก็ย่านปลาเน่า
เอาละ
หาก็พอได้กินค่ะก็บ่ถือว่าเก่งปานใดดอกค่ะเพิ่นขยันเพิ่นอยากไป เฮ็ดปลาร้าแม่ขายก็ เอาไว้ทำมกกินก็แซ่บค่ะปลาร้า ล้างออกจักหน่อยก็ใส่เครื่อง ตำกระเทียมใส่ ใส่ผงนัวจักหน่อย บีบบักนาวใส่จักหน่อยแล้วก็หมกปิ้งปลาร้าแซ่บค่ะ นัวดี ใส่พริกหน่วยไปพร้อม หอม โอ้ยเว้าแล้วก็อยากพี่น้อง หมกปลาแดก
ซึ่งก็เสียพิซซ่ามันอย่างเลย
แหนอันหนึงพิซซ่าอันหนึงปลาร้ามันก็คนละอย่างกันเนาะของชอบ บรรยากาศยามมื้อแลงลูกสาวก็บ่ได้มานอนหม่องเถิบไม่ดอกค่ะพ่ออูดบ่ได้เอามานอน นอนอยู่บ้านหลังเก่าเพิ่นมีตังหาหยังน้อแม่นค่ะก็พ่อได้กินบ่ได้ซื้อเพิ่นแต่ก็อยากแนวอื่นก็ซื้อคือเก่าล่ะค่ะ แต่ก็ประหยัดประหยัดได้แน่ค่ะ
สามารถกินได้เนาะ
ถ้าช่วงนี้ก็ปลาถึกแน่ถ้าเดินกว่านี้ก็สิบ่ค่อยถึกแล้ว มาเด้อค่ะ มามากินกับข้าวฝีมือพ่ออูดพ่ออูดเฮ็ดกับข้าวแซ่บอยู่ค่ะพ่อได้กินอยู่ ช่วงนี้ปลาหลายค่ะ ช่วงหน้าหนาวปลาหาง่ายอยู่ปลาถือมองอยู่ค่ะ ช่วงนี้ นี่ลูกสาว สาวขี้ดื้ออ้วนแห้งค่ะนี่วังมื้อนั้นพี่อ้ายกับพี่ป้ายเพิ่นซื้อชุดมาให้นุ่งกับไรชุดแน่นอิงติ่งอยู่ <laughs> ใส่แล้วก็แล่นหนีไปเล่นน้ำเปียกมาถ้าหนาวหนาวๆแน่ของสิใส่ให้ยามมื้อแลงได้ใส่นอนสินอนได้บ่ <laughs> พี่ป้ายเพิ่นเห็นน้องเพิ่นก็เลยสั่งชุดมาให้ชุดหนึ่งใหญ่แห้งค่ะ มีตังเดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดหมัน เพิ่นว่าให้รอเป็นประจำเดือนก่อนจังพาไปเฮ็ดหมันแต่บ่เฮ็ดบ่ได้ดอกค่ะเลี้ยงบ่ไหว เดี๋ยวลูกเพิ่นสิมาหลายสิเลี้ยงบ่ไหวสาวมีตัง คุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เขามาเป็นกำลังใจให้กับช่องอุ้มบุญแฟมิลี่ ใส่กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ ดีใจหลายค่ะ ไทยให้เบิ่งลูกสาวหน่อยมื้อนี้ มื้อนี้กลับบ้านแต่เว้นอยู่ค่ะมื้อนี้ บ่ไปหาเลาะเบา มาตั้งแต่พ่อแม่ ค่ะ ช่วงนี้อากาศก็บ่หนาว ยุงก็หลาย นั่งดนก็บ่ได้ยุงต่อยค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลูกสาว ลูกสาวก็บ่ได้เปิดไฟสิแนมเห็นบ่น้อ มืดบ่น้อ ค่ะก็ประมาณ6 เดือนพุ่นละค่ะ จังสิได้พาไปเฮ็ดหมัน
ผักกระแยง
กระแยงใส่ผักกระแยงน้ำติ
จักหน่อย
ผักกระแยงปลูกไว้ค่ะ ปลูกไว้ นี่ลูกสาว สาวขี้ดื้อ กินค่ะ กินบ่เศร้าปากอยู่ ฝุ่นหลายค่ะ ยามใดน้อสินอนนี่ นั่นนั่น นี่มีตังกับมานี่ เฮ็ดใส่มีตังแล้วค่ะ <laughs> แน่ อย่าเฮากัน อย่าเฮากัน นั่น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  เอ้ย อย่าเฮ็ดกัน อย่าเฮ็ดกัน ฮะ กะประมาณทุ่ม 2 ทุ่มเขาก็เริ่มนอนแล้วค่ะ 2 ทุ่มจะเริ่มนอน 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนี่แหละค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ เป็นบางเทื่อบางเทื่อเพิ่นก็นอนเร็ว บางเทื่อก็บ่นอนเร็วค่ะ เอาตีกันเลยลูกสาว อย่าตีถึกแม่เด้อ เอาบักนัดข้างหัวแล้วพุ่นค่ะ เอาลงได้บ่ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งกับข้าวพ่ออูดอีกก่อนค่ะ ใกล้สิได้กินยัง ได้ซิมละติ บ้านแม่ไข่ก็สิออกลกๆ ในจักหน่อยเด้อค่ะ สุดยอด แบบใด แซ่บมื้อเผ็ด
เผ็ดนำ
เผ็ด <laughs> โอ้
เอาไปเผ็ดเนาะ เอาพี่น้องชิมเบิ่ง บ่ทันได้ปรุงหยังเลย แต่ว่าจะแซ่บแล้ว
บ่ทันได้ปรุงหยังสิว่าแซ่บ ใส่ผงนัวแล้ว
ใส่น้ำกันไปแล้ว
นั่น ก็ได้ปรุงแล้วตัวนั้นเนาะ
บ่ต้องใส่ผักอีก ใส่บักนาวอีก
ถ้าได้ใส่บักนาวอีก
ถ้ามีถือว่าสุดยอดแล้ว ถ้าได้ใส่
<laughs> แม่วอนบอกให้พ่ออูดแม่ค่ายไปทานข้าวบ้านน้องดาว เพิ่นแล้วล่ะบ่ทางพุ่น เพิ่นใกล้สิตั้งวงแล้วติค่ะทางพุ่น
มา เดี๋ยวอัน ลุงป้า เดี๋ยวก่อน ไปหากินน้ำเพิ่นละอัน เพิ่นชวน
เดี๋ยวพ่ออุดต้มปลาแล้วก่อนค่ะ
ใช่แล้วอู้เบิ่งว่า
กลับมาแม่ไข่จังสิได้เฮ็ดปลาค่ะ
เจ้า คนลวงเลย
หอมบ่พี่น้องอายขึ้นทวนๆเป็นตาแซ่บแท้ โอ้ สุดฝีมือถ้ากินสองคนเฮากินบ่หมดดอกหมอนี่
สู้กันละเพราะว่า ปรุงเลยนะ
ใกล้แล้วค่ะแม่วอนให้บอกแม่ค่าย หอมๆค่ะพี่น้อง
ปรุงลงเลยปลาสิเปื่อย
เอาลงวะ
ฮ้อน
ตาพริกต้มไก่ที่บ้านดาว หอมๆค่ะพี่น้อง ค่ะก็จะไปกินบ้านน้องดาวพุ่นละค่ะ ถ้าว่าเพื่อนอื่นแล้วนี่เพื่อนอื่นมาแล้วนี่ หอมมาถึงบางพีเลยหิว แม่นค่ะต้มปลา ต้มปลาหอมๆใส่บักเน่านี่บ่ได้ใส่มดแดง
สมจะน้อย
พ่อครัวใหญ่ค่ะเป็นคนเฮ็ดเองค่ะมื้อนี้ จัดเต็ม ถ้าต้องรอใส่จักหน่อยค่ะ เพิ่นบอกเพิ่นว่าแซ่บๆเพิ่นจังสิเฮ็ดให้กิน ถ้าว่าบ่แซ่บนี่เดี๋ยวเพิ่นสิบ่เฮ็ดเดี๋ยวแม่ขายก็สิได้เฮ็ดเอง
โอ้ สุดยอดแล้วทางควายได้เฮ็ดกิน
เออ
หอมบ่บัดนี้
หอมๆใส่หยังผักกระแยงน้ำ
แห้งนำ ชิมอีก
จิ้มอีกรอบแล้วค่ะ
เอาให้หอมผักแห้งพี่น้องเอ้ย
เอาบ่พิษบุญติ
บูเราก็ใส่ไปละ
หอมผักกระแยง
ปลากระทุกแล้วละ
ปลาสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวก็สิไปกิน ชอบต้มใส่มดแดงค่ะมื้อหน้าก็สิต้มใส่มดแดงแหละค่ะบ่ได้พูดไปเอาก็เลยบ่ได้ต้มใส่มดแดงก็แซ่บค่ะฮะ
ผสมปะ ผสม
บ่สมก็ใส่อีกตัว บักนาวจักหน่วยล่ะ
ไม่เดียว
หน่วยเดียว ใส่อีก
มีกับสุดยอดแล้ว
กินข้าวในกันเด้อพี่น้องมามามา แซ่บๆกับข้าว ต้มปลาห่อนๆ แต่กินบ่ห่อนบ่แซ่บเพิ่นว่าต้องกินห่อนๆ
มันขางไฟนี่แล้ว ไม่นัว
<laughs> กินขางไฟ พูดว่าต้องกินขางไฟ จังสิได้ห่อนๆเจ้าก็เว้าคือเนาะกินขางไฟเขาก็ ห่อนแห้งซั่นตัวเปื่อยซั่นตัว
เอา มึง
โอ้ยซิมยังดูแท้เจ้าก็ซิมแล้วก็แล้วซั่นตัว
มึงอยากสดอีกเนาะ
เอาซิมหมดหม้อแท้ละค่ะพี่น้องซิม3 รอบแล้ว
ฮะกลับ
ไป
ไปไปมาก็ไป
หมดเลยก็ไปนะเอากระจบไล่สดไปซ้ำนี้ก็เนาะค่ะก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ ถ้ากดแชร์กดไลค์กดติดตามขอบคุณโครงการโคชอาณาจักรขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับ FC สุผู้สุคน เดี๋ยวแม่ไข่ก็สิไปกิน อยู่บ้านแม่ว่อนพุ่นละค่ะ เพิ่นเอิ้นแล้ว สวัสดีค่ะ